จริงๆจะถามคุณจอมขวัญว่าถ้าจะให้อาตมาตอบเนี่ยคุณจอมขวัญตอบอาตมาก่อนว่า ประเทศไทยเราอ่ะเป็นประเทศกำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้ว แล้วก็เกลือนอ่ะพอเราถามคืนบ้างก็ไม่ตอบอ่ะ
อืม
เป็นไปได้กำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้วประเทศไทยเรา
กำลังพัฒนาค่ะ
เนี่ยถ้าตีได้ตีเลยนะพี่วันนะอย่างนี้นะ
อืมครับอาจารย์
เลิกดูถูกประเทศตัวเองสักที
อืม
ประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้วแต่ว่าได้แค่นี้
พระอาจารย์ผมว่าพระอาจารย์ไม่รอดแน่
แต่
อ๋อแต่ มีแต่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 นะ
ถ้าไม่มีโยมนะถ้าไม่แตกกูตายถ้าไม่แตกกูตาย ดังนั้นเนี่ย แต่ด้วยการสวดมนต์ ด้วยการที่ <laughs> แต่ด้วยการสวดมนต์ด้วยการที่ชำระจิตใจอยู่ตลอด
อืม
ด้วยการไม่ทำสิ่งไม่ดี เนี่ยเราก็ต้องพัฒนาไปอีกอย่างแน่นอนปรบมือสิครับรออะไรปรบมือปรบมือ
เอาอะไรมาพัฒนาถามก่อน
อืม
รถเมล์ตั้งแต่ยุค90ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้
หลวงพี่